อุ๊ยยังไงนางเอกช่องสามสวมชุดเจ้าสาวประกาศข่าวดีเป็นฝั่งเป็นฝาหลังจากโด่งดังแจ้งเกิดจากกระแสแม่น้องบอกก็ทำให้นางเอกสาวสวยแจ็คกี้ชาเคอลีนมินฮอตประหลอดแตกมีงานเข้าหาไม่หยุดเลยจ้าส่วนเรื่องสถานะหัวใจไม่น่าเชื่อว่าสวยแซ่บแถมยังหาอารมณ์ดีขนาดนี้จะยังโสดไร้หนุ่มมาขายขนมจีบซึ่งแจ็คกี้เคยเล่าว่าทั้งชีวิตมีแฟนแค่คนเดียวคบนานถึงเจ็ดปีแต่สุดท้ายก็เลิกกันจากนั้นก็ครองตัวเป็นโสดมาตลอดแต่ล่าสุดสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อสาวแจ็คกี้ได้เผยภาพในชุดเจ้าสาวแสนสวยกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งในชุดเจ้าบ่าวพร้อมแคปชั่นระบุว่าอะไรนะแจ็คกี้ชาเคอลีนอยากเปิดใจแล้วเพราะอยากแต่งงานและมีลูกตอนอายุ ยี่สิบเก้า นี้เอ๊ะอย่าบอกนะว่าหนุ่มข้างๆคนนี้คือคนที่ทำให้ชีแจ็คกี้เป็นฝั่งเป็นฝาหรือเปล่าคะงานนี้หนุ่มผู้โชคดีที่จะมาครองใจสาวแจ็คกี้จะเป็นใครต้องรอลุ้นและติดตามกันได้ในรายการเติ้ลรู้โลกรู้ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก นางแมวป่า YouTube นางแมวป่า